ทุกคนเดี๋ยวเราจะออกจากร้านนะจ๊ะ พรแหนมเนืองค่ะทุกคน จะออกจากร้านจะเดินไปทางจะไปเซ็นทรัลไหมจะไปบขสไหมเดี๋ยวจะพาไปทุกคนจ้ะจากตรงนี้ไม่ไกลจากวัดมัชฌิมารามนะฮะใจกลางเมืองไม่ไกลจากศาลหลักเมืองศาลจังหวัดแล้วก็อุดรคาบาน่าเราเดินมาใช่ไหมฮะแล้วก็มาเจอพรแหนมเนืองค่ะทุกคนอร่อยมากขอบอกดูสินี่ฮะถนัดสีถนัดเชลชวนชิมก็มานะฮะทุกคน โอ้ยร้อนเดี๋ยวเราต้องกลับโรงแรมก่อนไปชาร์จแบตถ้าเกิดเครื่องนี้อุณหภูมิสูงมันตัดไปอย่าว่ากันนะทุกคนแต่เราจะพาชมเมืองร้อนๆระอุแบบนี้เลยบ่ายโมงค่ะทุกคน เดี๋ยวนะฮะไป นี่ทุกคนขนมผิง นี่นะฮะข้าวตังหมูหยองทุกคนมีหมดเลยฮะใครมาตรงนี้จะเป็นจุดรวมของฝากนะฮะ ของฝาก นี่จะเป็นส่ง นี่ฮะมีส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะครับ เลิศ จริงๆอ่ะถ้าไปเซ็นทรัลเราไปเส้นขวามือนี้ก็ได้นะ แต่เรายังไม่เคยไปเส้นตรงนี้อ่ะทุกคนจะไปเราเดินไปตรงนี้ก็ได้ ว่ามันทะลุถึงไหนกัน นะครับ นี่ฮะ มีก๋วยเตี๋ยวดาวเทียมอยู่ข้างหน้า มันน่าจะทะลุถึงกันอยู่แล้วเพราะว่าเส้นคู่ขนานถนนแล้วก็ตัดกันเนี่ยถึงกันหมดทุกคน นี่ฮะ นี่คือกลางเมืองอุดรธานีนะฮะ นี่จ้าน้องเขาน่ารักมากเลยเราจะไปเซ็นทรัลน้องเขาได้ยินเขาก็เลยจะแบบว่าให้ซ้อนไปด้วยน่ารักที่สุดหนูโอ้ยนายแม่น่ารักมากขยันมากเลยหนู จ้านี่ค่ะในเมืองอุดรธานี พี่ก็จะเดินถ่ายบรรยากาศไปด้วยมาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันทุกคนใช่
มันร้อน <laughs> เมื่อกี้ได้ยินพูดก็เลยหนูจะไปทางนั้นพอดี
น่ารักมากโอเคเลยหนูคนอุดรเลยใช่ไหม
อ่าค่ะ
อ่าโอเค อ่ะ เปิด นี่ อ่า ที่นี่ครั้งแรกจ้ะที่มาอุดรที่พักที่อุดรคาบาน่าหนูรู้จักไหม
อ๋อรู้จัก
อ่าที่เขาพักที่นั่นจ้ะ
อ๋อมาจากไหนคะพี่
แล้ว จากกรุงเทพเลยนะฮะพี่ก็มามาถ่ายที่กินที่พักที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มาเที่ยวเหรอ อ๋อช่องอะไรคะ
ว่า อะไรนะคะ
ช่องอะไรคะ
เดี๋ยวพี่จดชื่อช่องให้ชื่อช่องอร่อยดีไปหมดกับ Maideejing krumaipaiyiab จะยาวลูกเดี๋ยวพี่จะให้ไลน์ก็ได้แล้วหนูค่อย
อ๋อได้ได้
พี่ส่งไปให้ดูนะฮะ
ได้
เพราะว่า ก็เนี่ยหามาครั้งแรกก็เลยแบบอ๋อนี่ถนนอุดรดุษฎีที่พี่เดินเมื่อวาน
ค่ะยาวนะอุดรดุษฎีก็ยาว
เดินจากสถานีรถไฟใช่ยาวอยู่เมื่อวานเดินสำรวจเมือง ที่มารถไฟไงวันก่อน
ค่ะอยู่กี่วันคะ
มาพรุ่งนี้คืนหนึ่งจ้ะ
จะไปเที่ยวไหนบ้างคะ
หวังว่าจะอยู่แต่ในเมืองหารอบนี้
อ่าฮะ
แล้วก็เนี่ยเมื่อวานพี่เพิ่งมากินไข่กระทะตรงเนี้ยค่ะมิ่งอะไรนะมิ่งอุดมอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็พี่ก็เดินมาสำรวจเมืองมาเพื่อจะตามหาอุดรคาบาน่าว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะนี่อุดม อ๋อค่ะ
ก็เลย เน้นแต่ในเมืองเป็นหลัก
อ๋อ
แล้วก็หาร้านอร่อยอร่อยจ้ะ
ค่ะ
เออ ร้านแกงใต้หนูพอรู้ไหมมีไหม
แกงใต้จะ
ที่ อุดรน่าจะหายากอยู่เนาะแกงใต้
อ่ามีร้านอร่อยอยู่ค่ะแต่ว่าก็ไกลอยู่ค่ะอยู่ปากซอยศรีพินิจ
ไกลอยู่ใช่ไหม ถนนอะไรคะ
ศรีพินิจค่ะ
ศรีพินิจเหรอฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ
กี่กิโลได้
ก็ ถ้าเดินก็ไกล
อ๋อโอเคแต่คิดว่าคงไม่มีเวลาเพราะพรุ่งนี้พี่นัดไว้สองร้านแล้ว
อ๋อค่ะ
ว่าตั้งใจจะไปสองร้านแถวแถวอ่าร้านกะเพราแถวหนองประจักษ์อะฮะ
ชื่อร้านอะไรคะ
กะเพราแอดหนองประจักษ์อะฮะ
ค่ะ
ตรงนั้นจะมีร้านไข่กระทะอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูเขาเขียนว่า กะเพราแอดไข่แอดหนองประจักษ์แล้วก็จะไปแถวทุ่งศรีเมืองจะเป็นฮอโภชนานะฮะ
อ๋อค่ะ
เอออยากจะไปแถวนั้น
ฮอโภชนาเป็นตอนเช้าเขาเปิดตอนเช้า
ตอนเช้าใช่ เมื่อกี้พี่ไปนี่อะฮะพรแหนมเนืองมาไง
ค่ะ
เยอะมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ถ้าเป็นแหนมเนืองหนูจะชอบกินของพีทีพีทีแหนมเนือง
อ๋อ อยู่ไกลเหรอฮะ
อ่าก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะก็ถ้าเดินก็ไกลอยู่
อ๋อ จ้ะ สาม พี่ชอบเดินถ่ายบรรยากาศไปด้วยไง
ถ้าออกมาช่วงเย็นๆถ้างั้นออกกลางวันมันร้อน
ใช่มันร้อน
ค่ะ ตอนเย็นจะมีถนนคนเดินนะคะพี่
อ๋อเหรอตรงไหน
อยู่ใกล้ๆร้านพรแหนมเนืองที่พี่ไปนะคะ อยู่อ่าเดินเลยตรงนั้นไปนิดนึง
อ๋อเหรอ ตอนเย็นๆทุกเย็นเหรอฮะ
อ่าศุกร์เสาร์ค่ะ
ศุกร์เสาร์วันนี้มีสิ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ลองไปดูนะคะตอนเย็น
โอเคอุ๊ยขอบคุณมากเจอหนูโชคดีจังเลย
ค่ะ
โชคดีมากเออไม่งั้นพี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย เพราะเป็นครั้งแรกและพี่แบบดีใจมากเห็นแบบ เค เอฟ ซี อยู่ตรงรถไฟอ่ะพี่ว่ามันหายากนะที่
อ๋อ
เค เอฟ ซี จะอยู่ใกล้รถไฟ
ตรงนั้นก็เหมือนเป็นศูนย์การค้า
เนาะเออเด่นเลยตรงนั้นอันนี้หาน้องเขาน่ารักมากเลยทุกคนจ๋าขอบคุณมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ไลน์ลูกจ๋า
ค่ะได้ ค่ะ
นี่ฮะเซ็นทรัลนี่เพิ่งดีใจที่ได้เห็นเซ็นทรัลอยู่ใกล้รถไฟนะปกติ
ค่ะ
รถไฟในเมืองจะไม่ค่อยมีเซ็นทรัลอยู่ใกล้ๆรถไฟเท่าไหร่นะฮะนี่อุดรนี่เลิศมากทุกคนจ๋านี่ฮะเซ็นทรัลพลาซ่า นี่ฮะ นี่บรรยากาศอุดรแสกๆเลยฮะทุกคนนะฮะไปถึงกันหมดเลยทุกคนอุดรคาบาน่าก็ไม่ไกลจากตรงนี้นะเดินไปประมาณกิโลกว่าๆรถไฟก็ไปอีกนิดนึงเอ๊ะถ้าบขสไปทางไหนนะลูก
ต้องขอที่ค่ะข้ามฝั่งไปถึงเลยค่ะ
ตรงฝั่งตรงนั้นเองเนาะโอเคได้ได้ได้จ้ะ
อ่าเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้หนู
นี่ฮะน้องน่ารักมากค่ะชาวอุดรนะฮะอุดรธานีนะฮะ หนองประจักษ์วิทยาคมนี่เป็นเจ้าเมืองคนแรกนะฮะสร้างเมืองอุดรทุกคน อู้เย็นฉ่ำเดี๋ยวเราเดินสำรวจเซ็นทรัลกันบ้าง สาขาอุดรธานีทุกคน นี่เขาคงมีงงมีงานอะไรตามเนี่ยฮะช่วงเดือนเทศกาลก็จะประชาสัมพันธ์ นะฮะ เข้ามาแล้วเย็นเลยทุกคนนะฮะเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนจ้ะทุกคนจากที่โรงแรมเซ็นทราห้างเซ็นทรัลก็อยู่ตรงนี้เลย นะฮะ ว้ายมีลาคอสด้วยทุกคน มีอะไรออกใหม่ไหมอะมีแต่ซ้ำๆอ่ะ อืม นะฮะอย่าเข้าเลย เพราะว่าเข้าไปแล้วมันเหมือนกับเดิมๆอะฮะต้องรุ่น Limited Edition ทุกคน อย่างนั้นน่าจะสวย อ๋อนี่ไง งานแกงใต้อะไรเงี้ยยี่สิบหกเมษายังไม่ถึงนะทุกคน เรานึกว่ามีแล้ว นะครับคือข้างนอกแบบว่ายังกับนรกเลยค่ะทุกคน ร้อนเหมือนไมโครเวฟเลยทุกคน ไปแล้วไปบขสกันนิดนึงค่ะเพราะว่า จะเช็คเวลาไปนครพนมไหมฮะ นี่จ้าทุกคนเห็นไหมเลี้ยวซ้ายไปรถไฟเลี้ยวขวาไปไหน ไปอุดรคาบาน่าได้นี่คือถนนประจักษ์ศิลปาคมนั่นเองเส้นข้างหน้าเราขวามือเนี่ยนะครับ เรากำลังจะไปบขสเขาบอกไปตรงนี้